สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าวกับดิฉันเขมิกา กุลไทยค่ะ ไปดูผลสำรวจของประชาชนช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง และการออกเสียงประชามติกันค่ะ โดยผลสำรวจของดุสิตโพลชี้ว่าประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจรัฐธรรมนูญเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วประเทศ เรื่องคนไทยกับการทำประชามติและการออกและการเลือกตั้ง 2569 กลุ่มตัวอย่างจำนวน 2,269 คน ในประเด็นเกี่ยวกับการทำประชามติพบว่ากลุ่มตัวอย่างร้อยละ 53.15 เคยอ่านและศึกษารัฐธรรมนูญ 2560 บางส่วน โดยรวมคิดว่าตนเองเข้าใจรัฐธรรมนูญ 2560 เพียงเล็กน้อยร้อยละ 47.82 มองว่าข้อดีคือมีกลไกตรวจสอบนักการเมืองเข้มแข็ง ร้อยละ 37.99 ข้อจำกัดคือเปิดช่องให้กลไกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมีอำนาจสูง ส่วนการเลือกตั้ง 2569 พบว่ากลุ่มตัวอย่าง จะเลือกพรรคประชาชนร้อยละ 33.14 รองลงมาคือพรรคเพื่อไทยร้อยละ 20.76 และพรรคภูมิใจไทยร้อยละ 16.57 ด้านสสเขตจะเลือกสังกัดพรรคประชาชนร้อยละ 31.16 รองลงมาคือพรรคเพื่อไทยร้อยละ 21.20 และพรรคภูมิใจไทยร้อยละ 18.11 และอยากให้นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุดร้อยละ 33.80 พลตรีไมตรีชูปรีชา ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 4 เดินทางตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามประจำปี 2569 ของนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจปร.ชั้นปีที่ 2 รุ่นที่ 76 ณ ค่ายวชิระปราการจังหวัดตาก โดยเข้าติดตามการฝึกในหัวข้อวิชาระดับ ขออภัยค่ะ หัวข้อวิชาระเบียบการนำหน่วย การรบด้วยวิธีรุกรับ และเทคนิคการลาดตระเวน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการปฏิบัติงานระดับหมู่ปืนเล็ก โอกาสนี้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 4 ได้เน้นย้ำให้ครูฝึก และนักเรียนดำเนินการฝึกอย่างเข้มข้น ภายใต้มาตรการความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด เพื่อสร้างทักษะผู้นำหน่วยทหารขนาดเล็กให้แข็งแกร่ง พร้อมกันนี้ได้มอบสิ่งของสนับสนุน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่กำลังพล และนักเรียนนายร้อยทุกคนที่เข้ารับการฝึกอย่างมุ่งมั่นในครั้งนี้ รับชมทันข่าวอีกครั้งเวลา 16:30 น.ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะ สวัสดีค่ะ